สวัสดีครับ ผม Varawut ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้พวกเราทุกคนนะครับในนามของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อนๆข้าราชการ เรามาเป็นตัวแทนของกระทรวง มาขออำนวยอวยพรนะครับอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับตลอดปีใหม่ที่จะถึงนี้มีทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์นะครับสุขทั้งกายสุขทั้งใจ แล้วก็พร้อมที่จะมาทำงาน พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาฝ่าฟันปัญหาในตลอดปี 2564 ที่จะถึงนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีใหม่ ส่วนพวกเราทุกคนที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราขอประวารณาตัวในการที่จะช่วยกันทำงานแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน ช่วยกันปกป้องทรัพยากรของแผ่นดินไทย ดูแลแหล่งท่องเที่ยว อุทยานทั้งหลาย ทั้งทางบกและทางน้ำแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับฉะนั้นในปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงครับจากพวกเราทุกคนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับสวัสดีปีใหม่ครับ
มีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ